ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์จากเหตุการณ์ร้ายแรงในเย็นวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม เด็กชายวัย สิบสี่ ปี ใช้อาวุธปืนแบงก์กันกราดยิงประชาชนในห้างดังใจกลางกรุงเทพ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย บาดเจ็บ ห้า ราย และจากเหตุการณ์นี้ยังคงมีหลายแง่มุมที่น่าสะท้อนค้นหา เนื่องจากเกิดขึ้นโดยเงื้อมือของเด็ก และยังเป็นการก่อเหตุเพียงลำพัง ล่าสุดเด็กชายถูกควบคุมตัวและมีการประเมินสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์และอยู่ในความดูแลโดยกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน อีกทั้งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางยังคงไม่มีคำสั่งให้ประกันตัว
มีคนยิงกันมึง
การรับผิดทางกฎหมายเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ดังขึ้นทันที เนื่องจากผู้ก่อเหตุอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี อีกทั้งสังคมยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเด็กมีการกระทำความผิดจะได้รับโทษเทียบเท่ากับผู้ใหญ่หรือไม่ ในเรื่องนี้ Dailynews Online จึงไปสรุปกระบวนการการรับโทษของเด็กผ่านสถิติการกระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย จากฐานข้อมูลของกรมพินิจสะท้อนเหตุการณ์ปัจจุบัน ตามกฎหมายแล้วเด็กคือบุคคลที่อายุกว่า สิบสอง ปี แต่ไม่เกิน สิบห้า ปี ขณะที่เยาวชนคือบุคคลที่อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี กลุ่มนี้กระบวนการเอาผิดจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ โดยจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเข้ามา คือ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบเก้า และพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีการแก้ไขอายุความผิดทางอาญาของเด็กจาก สิบ ปีไปเป็น สิบสอง ปี ส่งผลให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีที่กระทำผิดจะไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญา แต่ให้ส่งตัวไปรับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งการนับอายุเด็กหรือเยาวชน ให้นับในวันที่การกระทำผิดเกิดขึ้น จึงมีการแบ่งอายุและความรับผิดทางอาญาของเด็กและเยาวชนดังนี้ เด็กเล็กถือว่าไม่มีเจตนาที่จะกระทำผิด เด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการทางอาญา เด็กอายุกว่า สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน สิบห้า ปี หากกระทำผิดไม่ต้องรับโทษ แต่จะใช้วิธีการสำหรับเด็กตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งกระบวนการสำหรับเด็กในกลุ่มนี้นั้น ตำรวจจะแจ้งเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ให้รับเด็กไปดำเนินการ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนค้นหา และรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเด็ก และจัดให้มีการคุ้มครองด้วยวิธีการที่เหมาะสม หากศาลเยาวชนยังไม่เห็นสมควรพิพากษาลงโทษ ก็สามารถดำเนินการดังต่อไปนี้แทนได้ เช่น การว่ากล่าวตักเตือน การปล่อยตัวชั่วคราว หรือการส่งตัวไปสถานฝึกอบรม หรือมอบตัวเด็กให้อยู่กับบุคคล หรือองค์กรที่ศาลเห็นสมควรหรือกำหนดเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติภายในระยะเวลาที่กำหนด ขณะที่เยาวชนอายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี จะต้องส่งเรื่องไปยังอัยการ และนำตัวส่งศาลเยาวชนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากศาลยังไม่เห็นสมควรพิพากษาลงโทษก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีแต่หากศาลเห็นสมควรพิพากษาลงโทษก็สามารถลดโทษกึ่งหนึ่งของโทษตามกฎหมายที่กำหนดไว้หรือสั่งโอนคดีไปยังศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีธรรมดาได้ในกรณีที่ผู้กระทำผิดมีร่างกายจิตใจสติปัญญาและนิสัยเหมือนผู้ใหญ่ เมื่อไปย้อนดูสถิติคดีเด็กและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ทั่วประเทศมีสถิติที่น่าสนใจโดยเฉพาะคดีความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายน่าตกใจว่าสองปีย้อนหลังเพิ่มขึ้นกว่า สี่ร้อย คดีสถิติคดีเด็กและเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีโดยสถานพินิจทั่วประเทศส่วนใหญ่เป็นความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติดขณะที่ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายมีเฉลี่ย หนึ่งพัน ถึง สองพัน คดีในแต่ละปียกตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีจำนวน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คดีปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คดีปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คดีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คดีปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า คดีในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีจำนวน สองพันเก้าสิบห้า คดีตัวเลขคดีไม่ได้มีการลดลงเลยทั้งนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดส่วนใหญ่พบว่าไม่ได้พักอาศัยอยู่กับพ่อแม่หรือพ่อแม่แยกทางกัน หากจำแนกตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลและเด็กเป็นผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่แล้วศาลจะมีคำสั่งให้มีการคุมประพฤติหรือมีการส่งตัวไปยังสถานพินิจหรือศูนย์ฝึกอบรมซึ่งในบางกรณีหากพฤติการมีความผิดเพียงเล็กน้อยอาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือนหรือการปรับเป็นต้น ส่วนโทษจำคุกมาตรการทางกฎหมายที่เป็นบทลงโทษสูงสุดของเด็กและเยาวชนแม้มีจำนวนไม่มากแต่ก็ปรากฏสถิติมีคำพิพากษาคำสั่งศาลบังคับใช้ยกตัวอย่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า มีจำนวน ยี่สิบสี่ คดีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีจำนวน สี่สิบเก้า คดีปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีจำนวน สามสิบหก คดีกรณีจำคุกบางส่วนเป็นคดีที่มีการกระทำผิดขณะเป็นเยาวชนแต่มาถูกจับดำเนินคดีได้เมื่อผู้ก่อเหตุอายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีจึงไม่สามารถส่งไปยังสถานฝึกอบรมได้แม้ว่าเด็กจะไม่ได้รับโทษทางอาญาเทียบเท่ากับผู้ใหญ่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้ปกครองของเด็กจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในครั้งนี้ด้วยเนื่องจากผู้ปกครองมีการปล่อยปละละเลยให้เด็กกระทำความผิดหรือผู้ปกครองอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการชดใช้ค่าสินไหมทางแพ่งต้องยอมรับด้วยว่าข้อกฎหมายเฉพาะทำให้บทลงโทษทางอาญาที่ใช้ไม่อาจเทียบเท่าผู้ใหญ่ก็จริงแต่กรณีเด็กและเยาวชนสามารถพ่วงความรับผิดชอบจากผู้ปกครองได้ซึ่งในเรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความชื่อดังได้ให้ข้อกฎหมายที่น่าสนใจว่าในกรณีที่พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้เอาใจใส่บุตรหลานเพียงพออาจจะโดนคดีเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก ที่มีการปล่อยปละละเลยให้เด็กกระทำความผิดได้นอกจากนี้ตำราประมวลกฎหมายเพิ่มเติมยังพบด้วยว่าความรับผิดทางแพ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า ระบุว่าบุคคลใดแม้ไร้ความสามารถและเป็นผู้เยาว์หรือวิกลจริตก็ยังต้องรับผิดในผลที่กระทำละเมิดพ่อแม่หรือผู้อนุบาลต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าได้ระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลแล้ว
คดีนี้นะครับผู้กระทำความผิดเนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยอายุกว่าสิบสองปีแต่ยังไม่เกินสิบห้าปีนะครับดังนั้นคนที่อายุยังไม่เกินสิบห้าปีบริบูรณ์เนี่ยนะครับถ้ามีการกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษแต่ให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กคือว่ากล่าวตักเตือนหรือส่งไปสถานพินิจดังนั้นคดีนี้เด็กที่ฆ่าคนตายสามศพจึงไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบสี่ยิ่งกว่านั้นถ้าเด็กปรากฏว่าในขณะกระทำความผิดมีอาการจิตบกพร่องไม่สามารถบังคับตนเองได้ก็ไม่ต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบห้าส่วนทางแพ่งนั้นก็ต้องไปดูว่าพ่อแม่ผู้ปกครองได้เอาใจใส่บุตรหลานของท่านอย่างเพียงพอหรือไม่ถ้าไม่ได้เอาใจใส่ก็อาจจะโดนคดีเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กที่ปล่อยปละละเลยให้เด็กกระทำความผิดหรืออาจจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทางแพ่งเรื่องละเมิดหรือไม่อย่างไรติดตามกันต่อไปนะครับ
จากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาเมื่อไปฟังซุ้มเสียงจากจิตแพทย์มีการส่งสัญญาณเตือนอันตรายส่อยกระดับสู่การกราดยิงภายในโรงเรียนทีมข่าวอาชญากรรมเดลินิวส์ได้พูดคุยสอบถามกับดรนายแพทย์วรส โชติพิทยสุนนท์รองผู้อำนวยการกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิตและในฐานะโฆษกกรมสุขภาพจิตในประเด็นผลพวงและข้อกังวลที่เสี่ยงเป็นไปได้จากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยนายแพทย์วรสกล่าวอย่างมั่นใจว่าเหตุการณ์จะสามารถรุนแรงกว่านี้ได้ซึ่งตนเองได้พูดมาตลอดว่าเหตุการณ์ที่น่ากังวลมากที่สุดคือการกราดยิงภายในโรงเรียนแม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างดังจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยแต่ก็เป็นข้อน่ากังวลที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในอนาคตแต่ทุกอย่างล้วนมีความเป็นไปได้
คือผมเคยพูดในหลายรายการว่าสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือการกราดยิงในโรงเรียน นะครับครั้งนี้เนี่ยมันมันคือสิ่งที่แตกต่างไปเล็กน้อยนะครับแต่เราก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะครับเรากังวลครับแล้วถามว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะเกิดขึ้นไหมมีความเป็นไปได้ครับแล้วมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับ action ของทุกคนในวันนี้ครับ action ของทุกคนในวันนี้คือถ้าเกิดเราไม่ไม่คิดว่าเราเราไม่สนใจเลยเราไม่มองเลยว่าเรากำลังป้องกันการก่อเหตุซ้ำอยู่หรือเราไม่สนใจว่าเราป้องกันการเลียนแบบเนี่ยเหตุการณ์ในอนาคตจะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นเร็วแต่ถ้าเกิดเราทุกคนมามามาช่วยกันมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันเหตุการณ์เลียนแบบเช่นเราไม่ส่งต่อแรงจูงใจเราไม่ส่งต่อชุดอุปกรณ์วิธี การต่างๆ เราไม่ส่งต่อข้อมูลส่วนตัวหลายๆอย่างที่ทำให้คือมีคือมีคนบอกครับว่าเอ๊ะไม่ส่งต่อเนี่ยตั้งใจตั้งใจปิดหรือเปล่าอะไรนะครับ จริงๆอยากให้มองอีกมุมนึงครับว่าการส่งต่อนั้นเนี่ยเราถ้ามีใครสักคนในสังคมที่รู้สึกว่าที่เข้าใจไปผิดรู้สึกว่าเขาได้แสงจากสิ่งนี้เข้าใจไปผิดนะครับ เราต้องการคนแค่นั้นแค่หนึ่งคนที่จะมาก่อเหตุซ้ำแล้วเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมองครับว่าเราเราทุกคนมีส่วนช่วยนะในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เลียนแบบในอนาคต
แม้ว่าเด็กจะเป็นผู้กระทำความผิด แต่เด็กจะต้องเข้ารับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูพัฒนาพฤตินิสัยจากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยกลับสู่สังคมและใช้ชีวิต ซึ่งเรื่องสำคัญคือเด็กจะต้องไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก ซึ่งในเรื่องนี้หน่วยงานภาคีสำคัญที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสถาบันครอบครัว จะต้องร่วมกันปิดประตูโศกนาฏกรรมครั้งถัดไป และยุติวาทกรรมยุวอาชญากร